สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ ทุกคนคะวันนี้ค่ะมะนาวพาทุกคนมาชมกับรถยนต์ Honda City Hatchback รุ่น S Plus นะคะ คันนี้ค่ะราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ สีที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะเป็นสีขาวทัฟเฟตต้านะคะ สีนี้ไม่ใช่สีขาวมุกก็จะไม่มีการบวกค่าสีเพิ่มค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมพร้อมส่งมอบรถให้ลูกค้าเลย เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างค่ะ แน่นอนนะคะสำหรับ ด้านหน้าของรถยนต์นะคะ ติดตั้งสเกิร์ตสเกิร์ตหน้านะคะ รวมถึงไฟตัดหมอกเพิ่มเติม คือเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ยรุ่น S Plus จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็รวมถึงสเกิร์ตนะคะ ก็ไม่ได้มีมาจากโรงงานนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้เรียกว่าสเกิร์ตโมไอนะคะ จะเป็นของทางศูนย์เลย แล้วก็สำหรับไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มจะเป็นของแท้นะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี เดี๋ยวมะนาวเปิดไฟให้ชมค่ะ ก็สำหรับไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี แล้วก็ที่ติดตั้งให้ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่จองรถนะคะ ก็จะได้เป็นของแท้ไปเลย ก็จะมีสวิตช์ บริเวณที่เปิดนะคะ บริเวณที่เปิดไฟตัดหมอกจะอยู่ที่ก้านไฟหน้านะคะ แล้วก็สำหรับไฟหน้ารถนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ถัดมานะคะ ที่ติดตั้งภายนอกนะคะ ชิ้นส่วนนี้เรียกว่าคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้านะคะ ก็มีติดตั้งให้ฟรีเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับฟิล์มรอบคันบานหน้านะคะ ก็ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ชิ้นส่วนนี้นะคะ เรียกว่าคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดก็ติดตั้งเป็นของแท้ให้ลูกค้าเลย บอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่ออกรถช่วงนี้นะคะ คุ้มมากๆเลย เพราะว่าเราจัดโปรในส่วนของชุดแต่งนะคะ ไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเพิ่มเติมเลย แล้วก็สำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ที่ติดตั้งก็จะเป็นของ Modulo แท้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย รุ่น S Plus จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้ว เป็นลายนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ มีติดตั้งคิ้วบันไดแบบ แอล อี ดี จะเป็นสีขาวนะคะสำหรับของแท้ แล้วก็สำหรับคันนี้ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะ เมื่อกี้เราดูด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างแล้วเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นสเกิร์ตท่อคู่นะคะ ที่ติดตั้งให้ในช่วงนี้ แล้วก็มีติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยสองจุดเพิ่มเติม แล้วก็สำหรับคันนี้มีติดตั้งหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ของ Lenovo เพิ่มเติม ติดตั้งจอก็จะมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ แต่เดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ยรุ่น S Plus จะเป็น หน้าจอไม่ใช่หน้าจอสิ จะเป็นวิทยุเครื่องเสียงนะคะ ที่สามารถรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธได้ สำหรับคันนี้ไม่ได้วางถาดท้ายให้นะคะ ก็จะมีของแถมอื่นๆ นวมหุ้มเบลต์หมอนรองคอนะคะ ชุด safety เนาะ แล้วก็เดิมๆนะคะ ของรุ่น S Plus เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ ที่มาจากโรงงาน ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจที่จะออกรถยนต์ Honda City Hatchback ตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าเก่า Honda ดอกเบี้ยลดลงอีก ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ยังลดดอกเบี้ยลงได้อีก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือชำระงวดแรกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ แล้วก็สำหรับสปอยเลอร์นะคะ คันนี้ไม่ได้ติดตั้งแบบสปอยเลอร์แท้เพิ่มเติมนะคะ ก็เดิมๆที่มาจากโรงงานก็จะเป็นประมาณนี้เลย ปูผ้ายางแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ รุ่น S Plus ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการจะติดตั้งเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามราคามะนาวเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ติดตั้งคิ้วบันได แอล อี ดี ของแท้ไฟส่องสว่างที่เท้าของแท้เนาะ แล้วก็รวมถึงนะคะ ชิ้นส่วนตรงนี้เรียกว่าแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนะคะ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ในรุ่น S Plus แล้วก็รุ่น เอส วี นะคะ อย่างที่มะนาวแจ้งไปนะคะ เบื้อง ในตอนแรกๆเลยนะคะ ว่าสำหรับไฟตัดหมอกนะคะ ที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นของแท้ ก็คือสวิตช์เปิดจะอยู่ที่บริเวณนี้เลย ของแท้ก็มีการรับประกันให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยนะคะ จะเรียกว่าเป็นหน้าจอ Lenovo ขนาด เก้า นิ้ว คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ไม่ใช่หน้าจอที่มาจากโรงงานนะ ถ้าเครื่องเสียงเดิมที่มาจากโรงงานค่ะ จะเป็นวิทยุที่รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สำหรับเครื่องเสียงนี้นะคะ ก็รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ทัชสกรีนได้นะคะ เวลาที่เราใส่เกียร์ อาร์ เกียร์ถอยนะ นะคะ ภาพก็จะโชว์ขึ้นที่จอนี้เลย เผื่อแบบว่ามีเด็กเล็กนะคะ สัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยที่เราแบบไม่สามารถมองเห็นได้เนาะ เราก็ค่อยๆถอยนะคะ เราก็ดูภาพจากกล้องก็ได้ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจที่จะออกรถรุ่น S Plus เนาะ แล้วก็กำลังดูๆอยู่ตัดสินใจอยู่นะคะ ราคาดีนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มไปพร้อมกับรถใหม่เนี่ย มีราคาพิเศษให้แน่นอนนะคะ สนใจออกรถยนต์นะคะ ทักแชทเซลล์มะนาวมาได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ